ยางกันกระแทกหลังนะคะ ตัวนี้ยางกันกระแทกหลัง ISUZU NPR นะคะ ตัวหลังค่ะ โอเค NPR ก็ตามสภาพนะคะ เป็นสินค้าใหม่ค่ะ แต่ว่าเก่าเก็บนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาดูน็อตยึดตรงนี้นะคะ น็อตยึดอยู่ที่ 12 มิล น็อตประมาณ 1 นิ้วนะคะ เดี๋ยววัดให้ โอเคนะคะน็อตประมาณ 1 นิ้ว น็อตยึดนะคะ แล้วก็ เดี๋ยวเรามาวัด นี้ใช้ตลับเมตรนะคะ ส่วนตรงกลางแบบนี้ค่ะ จะได้ 11 มิล 11 เซนนะคะ 11 เซนติเมตรนะคะ จุดกึ่งกลางแบบนี้ หน้ากว้างอยู่ที่ 4 เซนครึ่งค่ะ 4 เซนครึ่ง ฐานตรงนี้นะคะ ฐานตรงนี้ 9 เซนค่ะ ตรงนี้เนาะ จับตรงนี้ก็จะได้ 9 เซนติเมตรนะคะ ยาวนะคะ 11 เซน หน้ากว้าง 7 เซนนะคะ สกรูก็อยู่ตรงกลางพอดี จับเวอร์เนียตามก็จะได้นะคะ จะได้ค่าที่แท้จริงนะคะ